สวัสดีครับ วันนี้ Mymedee กำลังจะมาสอนออกกำลังกายตอนกลางคืนนะครับ ให้นอนหลับปุ๋ยครับ
อ่าหมุนคอครับ หมุนคอ เอาหมุนหัวไหล่ เอาหมุนแขน กระโดดตบ หมุนเอว เอวอยู่ตรงคอเหรอลูก เอาหมุนหัวเข่า อายกขาขึ้นมาทีละข้าง อ่าทำโค้งยืดแขนขึ้นไปให้สุด ทำสลับไปนับถึงสี่ครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบ